ไม่ไหวหาเรื่องเจ็บข้อเท้าเดี๋ยว อาทิตย์แข่ง
สนามนี้ดีนะพี่ น้ำก็ฟรี สนามอื่นแม่งแบบโอ้โห
อืม
น้ำนี่ต้องซื้ออย่างเดียวบังคับซื้อเลยนะ
น้ำซื้อคิดดูอะสี่ทีมก็สี่แพ็คอะสี่แพ็คก็สี่ร้อยอะ
ห้ามเอาเข้าด้วย แพ็ค เออแพ็คละร้อยทั้งที่แม่ง
ห้าร้อย
แพ็คละห้าสิบเองนะ กำไรแม่งครึ่งต่อครึ่งอ่ะ ไม่ค่อยไล่อะ วันแข่งนี่โอ้โห
ใครอะ
แฮก บอลซ้อมไม่เท่าไหร่แต่บอลแข่งอะ ไล่หนัก
แฮกมันมันให้มันไล่บอลดีนะ เราถ้ามันไล่
โอ้โหวันแข่ง
มันไล่ถึง
วันแข่งอ่ะเข้าหนักเลย
เหลืออย่างเดียวมันออกบอลช้าแฮก
กับ เขาเรียกติดติดยิงนิด
อืม ยิงมันได้ได้จังหวะยิงได้เลย
อืม
จังหวะแต่ว่าจังหวะที่ว่าหลุดไปจะวันทูอ่ะแทนที่มันจะให้ก่อนมันจะยิงนะแต่บางจังหวะมันจะที่จะยิงมันไม่ยิง โล่งๆอ่ะ
อย่างห้าลูกอ่ะยิงสักสองส่งสาม
อืม
แต่แกยิงสี่ส่งหนึ่ง แกติดแกติดยิงดูเลย มีคนแบบติด
ฟุตซอลไง
อืม
ฟุตซอลมันใกล้ๆปุ๊บหันพลิกยิงพลิกยิง
แต่เรามันไม่ใช่กองหน้าไง
แต่จริงๆอะจองกองหน้าเอาจริงๆอะฟุตซอลหาจังหวะยิงยากมากเพราะว่ายืนติดชิดหลัง
ใช่
หลังก็ชิดแต่ว่าแถวสองอะไรได้ยิงอะ
อืม
อย่างประตูไม่เห็นด้วยบางทียืนบังกัน
เขายิงหนักนะ ยิงหนัก หลังๆออกทะเลเยอะใช่ไหม เฮ้ย
ไอ้ตักมึงปล่อยไปได้ไงวะลูกเนี้ย
ไอตัวมาใหม่สองตัวเล่นดีนะ
อืม
เพื่อนไอ้เนี่ยไอตัวเนี้ยเล่นดีกับอีกตัวนึง
อืม มันไม่ใช่เพื่อนอะดิพวกนี้รุ่นพี่อะดิ
เหรอ
เออก็ดู กูเล่นบอลคนละเรื่องกับพวกนี้เลย
พี่เขาไม่กี่ปีหรอก มันเล่นนิ่งเลยนะแบบนิ่งจัดเลยจับ
อืมมันไม่ใช่รุ่นนี้หรอกรุ่น
จับบอลแบบนิ่งจัดเลย
ไอ้ นี่รุ่นพี่แน่
กับไออาทิตย์ที่แล้วก็เล่นดี
อืม
สุดแต่ผมว่ามันติดเล่นสิบเอ็ดคนอะ
อืม
กับติดแบบว่าติดแข่งอะเพราะนั้นลูกนั้นมันไม่เสียบหรอกเพราะมันหลุดไปแล้วยังไงยังไงไม่น่าเสียบหรอก
อืม
โอ้โห เยี่ยมเรียบร้อย
ไอ้ไอ้แหวงยิงเนี่ยมันหัวเราะมึงนะไอ้ตัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห
เห็นไหมกูบอกแล้วให้แหวงยิงมันมัน มันพูดได้
นอนหลับแล้วคืนนี้
แหวนกลางมุ้งรออยู่แล้วตรงหน่อย
พี่พอแล้ว
นี่นี่นี่
เอ้ยโอ้ไม่ได้
ไอ้ตักเกือบอีกแล้วเกือบให้แหวงโมอีกแล้ว พาทัวร์พาทัวร์
เก้านาทีแล้วพี่
นาทีเดียวนาทีเดียว อืม
ไม่พี่เล่นจนหมดเลยใช่ปะสามทุ่มสิบอ่ะพี่หรือไงครับ
ใช่
อ๋อไงอีกสามนาทีครับ
แหวงรอตัวช่วยอยู่
เซ็ตเซ็ต ต้นอ่ะต้น
ได้อยู่ได้อยู่อีกสองนาที
เหลือเหลืออีกสองพี่ เอาเอาสี่ทุ่มสิบใช่ไหมพี่
ใช่
ฮะ อ้าวหมดสี่ทุ่มเหรอพี่ สี่ทุ่มแปดแล้วพี่
ทุ่มแปดแล้วพี่